สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Lisa Way จ้าก่อนอื่นก็ขอทักทายแฟนๆของตาลิสกันก่อนนะครับ ก็นี่แหละครับ วันนี้น้องก็มาโพสต์ IG แบบว่าน่ารักน่ารักนะครับ ใครยังไม่ดูรีบเข้าไปดูเลยนะ น้องโพสต์ไว้หลายชั่วโมงแล้วนะครับ ก็มีคนมาแซวนะบอกว่าแหม Lisa สาวเมกาหรือเปล่านะครับลุคนี้เนี่ยดูวัยรุ่นเมกามากมายนะครับ ก็น่ารักสดใสนะครับ ผมสั้นแบบนี้สีแบบนี้แต่งตัวแบบนี้โอ้โหน่ารักจริงๆครับ แล้วก็มีหลายคนแอบมาบอกว่าหวงนะครับที่มาเปิดพุงแบบนี้ได้ยังไงนะครับ <laughs> ไม้เรียวต้องเข้าแล้วนะครับ ก็ออกมาห่วงน้องกันเยอะนะครับ ส่วนรองเท้าเซลีนนี่ก็tie-in กันมาแบบเนียนๆนะครับ สวยๆเลย เชื่อว่าหลายคนน่าจะอยากโดนอยู่นะ ก็นี่แหละครับน้องมาแจกความสดใสให้ทุกคนในวันฝนตกแบบนี้นะครับ อากาศดีๆแบบนี้นั่งดูรูปน้องก็ฟินกันไปนะครับ หลังจากที่ดูรูปน้องเสร็จแล้วนะครับ ก็เลยแอบมาส่อง account นะครับ เป็น Lily Home นะครับ ก็เป็น account แบบว่า International Fan Base of Lisa Blackpink และ Lisa มโนบาลนะครับ เขาก็ลงไว้แบบนี้เลยนะ เขาก็รูปนี้แหละใน IG น้องเนี่ยมาลงนะครับ เขาก็บอกว่าเราก็รักคุณเช่นกัน Lisa Blackpink คุณคือความรักเราภูมิใจในตัวคุณเสมอนะครับ แล้วก็เลยลองไล่แปลคอมเมนต์ของแฟนๆเกาหลีดูซิเขาว่าไงนะครับ หลายๆคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับ ว่านี่คือ best female นะครับ เรารัก Lisa นะครับ แล้วก็บอกว่า Lisa เนี่ยคือเป็นที่รักของเรามากๆ เราภูมิใจในตัวคุณเสมอเลยนะ Lisa อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์ของชาวเกาหลีจำนวนมากเลยนะครับ ที่เป็นลิลลี่เกาหลีนะครับ ก็มาเม้นเหมือนกันหมดนะครับ อารมณ์เหมือนแบบก๊อปปี้วางเลยนะครับ เพราะว่าทุกคนเนี่ยก็บอกรัก Lisa กันแบบทุกคนนะครับ แล้วก็บอกว่าภูมิใจในตัว Lisa มากๆ เหมือนกันทุกคนนะครับ ก็ต้องบอกว่าไม่ใช่แค่แฟนเกาหลีนะครับ ผมว่าแฟนทั่วโลกตอนนี้ก็คงภูมิใจในตัวน้องมากๆนะครับ เก่งมากๆเลยที่มาถึงตอนนี้นะครับ แล้วไหนๆก็พูดถึง IG กันแล้วนะครับ แอบอัปเดตนิดนึงตอนนี้ที่ผมเช็คดูก็ 67.6 ล้านนะครับ มุ่งหน้าขึ้นสู่ 68 ล้านนะครับ เชื่อว่าใช้เวลาอีกไม่นานก็จะขึ้นไป 68 ล้านแน่นอนนะครับ ส่วนรูปที่ลงไว้ล่าสุดเท่าที่ผมเช็คนะครับ มีคนกดใจอยู่ที่ประมาณ 5.7 ล้านแล้วนะครับ ก็ขึ้นไวมากมายนะครับ แต่ละรูปก็น่ารักทุกรูปเลยครับ กางเกงหนังขายาวแบบนี้ แล้วก็ยังแอบมีถุงเท้าเจ้าเหมียวนะครับ จับคู่กับรองเท้าเซลีนนี่แหม ปนไปด้วยความเท่แล้วก็น่ารักสดใสนะครับ เสื้อแบบนี้กางเกงแบบนี้แล้วมีสร้อยคอไม้กางเขนด้วยนะครับ ที่ก็แซวกันว่าแหมนี่มัน Lisa วัยรุ่นเมกานี่หนานะครับ น้องนี่ลุคดูอินเตอร์มากๆนะครับ ลุคนี้อารมณ์แบบว่า สาวเมกาสดใสสดใสกันเลยเนาะก็นี่แหละครับสดใสมากๆในวันฝนตกอย่างที่บอกไปนะครับส่วนคอมเมนต์ชาวเกาหลีก็ดีทุกอันเลยนะครับก็ต้องบอกว่านี่แหละคือความน่ารักของน้องนะครับที่สามารถตกผู้คนได้มากมายนะครับสามารถมี fanbase ที่ใหญ่ขนาดนี้เนาะก็เป็นอีกหนึ่งความภูมิใจของทุกคนแน่นอนแหละครับกับเจ้าตอลิสนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ก็มาฝากเบาๆตอนฝนตกพรำๆแบบนี้ก็ใครขับรถก็ระวังด้วยนะครับถนนค่อนข้างลื่นเลยเนาะส่วนใครจะออกไปไหนก็อย่าลืมพกหมวกพกร่มกันสักนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปถัดไปคลิปนี้ผมไปก่อนสวัสดีครับ